เอาเลยนะ อ่ะมา เห็นสอบถามกันเข้ามาเยอะนะคะ ว่าอยากได้รถเก๋งราคาเบาๆนะคะ มีแนะนำบ้างไหมนะคะ มีนะคะลูกค้าและก็หลายรุ่นด้วยนะคะ แต่วันนี้นะคะแอดมินอยู่ตรงนี้เลย นี่คันนี้เลยนะคะแอดมินจะให้ชมคันนี้นะคะ คันนี้นะคะราคาเบาๆอยู่ที่ 300,000 กว่าบาทนะคะ ลูกค้าผ่อนก็เบาๆนะคะ ก็สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ตัวนี้เลยนะคะ Mitsubishi Mirage ไม่ใช่นะคะ <laughs> แอดมินพูดผิด Mitsubishi Attrage นะคะ คันนี้เป็นรถปี 2020 นะคะ ลูกค้าใช้งานน้อยมากนะคะ เครื่อง 1.2 นะคะ คันนี้อ่ะสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าไฟตาคู่หน้าก็ใสๆแบบนี้เลยนะคะ ใสกิ๊กเลยนะคะไม่ขุ่นไม่หมองนะคะ กระจังหน้าก็สวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ลงแม็กให้แล้วเรียบร้อยนะคะ สวยมากนะคะ คันนี้เป็นแม็กสีดำนะคะ ลูกค้า เป็นแม็กสีดำนะคะ ลูกค้าแล้วก็สลับด้วยสีเงินแบบนี้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูภายในตัวรถกันบ้างนะคะ ว่าจะสวยแค่ไหนเนาะ นี่นะคะ ภายในสวยมากนะคะ ลูกค้าสะอาดสะอ้านกันเลยทีเดียว ในตัวของด้านบนนะคะ ก็กว้างมากนะคะ แล้วก็หน้าจอตรงนี้นะคะ เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ ลูกค้าใช้งานได้ปกตินะไฟ เก๋งด้านบนก็ออกปกตินะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะคันนี้แล้วก็พวงมาลัยก็เป็นแบบ multifunction นะคะ และส่วนเบาะหลังนะคะ นี่ด้านหลังนะคะ เบาะหลังก็กว้างพอสมควรนะคะ ลูกค้าสามารถบรรจุได้ถึง 3 คนกันเลยทีเดียวนะคะ หรือจะเอาตรงกลางลงมานะคะ เป็นที่พักแขนแบบนี้ก็ได้นะคะ มีที่วางแก้วน้ำให้ด้วยนะคะ ลูกค้าสะดวกสบายต่อการใช้งานนะ คันนี้นะคะฟังก์ชันต่างๆ ก็ถือว่าครบเลยนะคะ ลูกค้าใครที่ กำลังมองหารถเก๋งไว้ใช้งานราคาเบาๆนะคะแอดมินก็นำเสนอเลยนะคะคันนี้ราคาไม่แพงนะคะ หรืออยากได้ราคาเท่าไหร่ก็สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ลูกค้า ยังไงก็ฝากติดตามเพจเราด้วยนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะหารถสวยๆราคาจิ๊บๆมาให้ชมกันอีกเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ ไปแล้วบ๊ายบาย